ไปโรงเรียนวันนี้นะคะ จะได้ปั่นจักรยานไปเด้อนะคะ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์บ่ว่างนะคะยายกับน้องชายนะคะ เอาไปเมืองนะคะแม่น้องมะนาวก็จะพาน้องมะนาวปั่นจักรยาน คือแต่ก่อนที่บ่มีรถมอเตอร์ไซค์นะคะพี่น้องนะคะ ปั่นตั้งแต่อนุบาลฮอดปหนึ่งนะคะ แต่ทุกมื้อนี้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะ เพิ่นก็จะบ่อยากนั่งรถจักรยานหลายปานใดเด้อค่ะพี่น้องเมืองแต่ละให้ให้ขึ้นติล่ะเพิ่นว่าพาพากันเล่นโตอยู่พี่น้อง ปกติก็เอารถมอเตอร์ไซค์นะคะ พี่น้องไปส่งเพิ่นพอดียายมีธุระเข้าเมืองนะคะ ก็เลยเอารถไปนะคะแม่น้องมะนาวก็เลยนี่แหละค่ะพี่น้องเอาจักรยานยายนี่แหละค่ะพี่น้องไปส่งเพิ่นนะคะ เพราะว่าโรงเรียนบ่ได้อยู่ไกลนะคะ พี่น้องนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ เป็นโรงเรียนของตำบลนะคะ พี่น้องนะคะ มีฮอดมสามพุ่นเด้อนะคะแม่น้องมะนาวก็เรียนอยู่โรงเรียนบ้านเจ้าของนี่แหละค่ะจนจบมสามนะคะ นี่นะคะพี่น้องก็ปั่นไปแบบนี้เลยนะคะ การปั่นจักรยานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ พี่น้องได้ออกกำลังกายนำเนาะนะคะ นี่มาฮอดแล้วเพิ่นก็มาส่งหน้าโรงเรียนพ่อนะคะ พี่น้องเพิ่นก็จะย่างเข้าไปในตัวอาคารเลยนะคะ พี่น้องนี่โรงเรียนก็เพิ่นก็จะสร้างหม้องที่ให้คุ้มแดดคุ้มฝนนะคะ พี่น้องเป็นทางย่างนะคะอ้าวมาจากส่งน้องมะนาวไปโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่น้องมะนาวก็จะมาปลูกผักต่อนะคะมื้อนี้จะพาพี่น้องมาปลูกผัก ปลูกบักทั่วนะคะ นี่เป็นเบี้ยบักแตงนะคะ ที่แม่น้องมะนาวปลูกลงถุงปุ๋ยนะคะ พี่น้องนะคะซองหนึ่งนะคะ ก็ได้ประมาณสามถุงปุ๋ยนะคะ เพราะว่าอันชุดก่อนที่เคยปลูกมันก็ว่ายไปแล้วนะคะ ชุดนี้เป็นชุดใหม่นะคะ ปลูกไว้มันก็ขึ้นดีอยู่นะคะ พี่น้องหน้าหนาวขึ้นดีนะคะ บักมะละจีนของเฮาก็สวยงามนะคะ พี่น้องแต่ว่าเป็นหมากแล้วมันบ่บ่อยู่นะคะ แมงเจาะเบิดเลยเน่านะคะ นี่นะคะ บักพริกขี้หนูของแม่น้องมะนาวก็สวยงามนะคะ บักเขือคือกันค่ะพี่น้องนะคะ อุปสรรคของคนที่เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ก็คือหนอนมันลงนะคะไล่ซ้ำใดมันก็บ่ไปนะคะอ้ามาปลูกผักเฮากันต่อนะคะ พี่น้องมื้อนี้แม่น้องมะนาวจะปลูกบักทั่วพุ่มเด้อค่ะเด้อนะคะบ่แม่นบักทั่วที่ขึ้นข้างนะคะเพิ่นว่าบักทั่วพุ่มปลูกง่ายๆนะคะหลุมหนึ่งแม่น้องมะนาวก็จะใส่จักห้าหกเม็ดนะคะมื้อนี้เฮาจะปลูกบักทั่วสองซองเลยเด้อนะคะ พี่น้องถ้าเบิ่งว่ามันสิพอได้กิน เอามาตำคือเพิ่นบ่นะคะ พี่น้องนะคะ นี่นะคะ หัวแต่แล้วเวียกแล้วงานนะคะ พี่น้องนะคะ ถามว่าแล้วดีบ่บ่ทันได้แล้วดีนะคะ พี่น้องยายเหลือหน้าอีกทีหนึ่งนะคะบ่ทันได้เกี่ยวนะคะน้ำมันหลายโพดนะคะ นี่ก็มาปลูกบักทั่วก่อนนะคะ พี่น้องนะคะท่านมันว่าง บักทั่วมันเป็นบักทั่วทรงพุ่มบ่มีข้าง แต่ว่าบักทั่วตัวนี้แม่น้องมะนาวเคยปลูกแล้วนะคะ แต่ว่าแม่น้องมะนาวเอาไปปลูกอยู่สวนยางนะคะแต่กี้อันแถวๆกระท่อมมันบ่ทันได้รกปานใดนะคะ มันยังมีกกไม้กกหยังเล็กๆน้อยๆแต่ทุกมื้อนี้มันปลูกหยังบ่ได้แล้วเพราะว่ากกไม้มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะคะ มันปลูกแม่น้องมะนาวช่วงนั้นที่ปลูกมันก็ขึ้นดี มันก็ให้หมากินดีอยู่เด้อค่ะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็ขุดหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไปนะคะ พี่น้องอาจจะเป็น ข้างๆบ่ได้ดายหญ้าออกนะคะ เพราะว่าเฮาขุดเฉพาะหลุมที่เฮาปลูกบักถั่วนะคะ ข้างๆเฮาก็ส่วนมากแม่น้องมะนาวจะเอาเครื่องตัดหญ้าเล็มออกนะคะ พี่น้องนะคะบ่ได้ถางหญ้าออกเพราะว่าหญ้ามันหลาย แล้วก็มันหนานำนะคะ พี่น้องนะคะพอปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็รดน้ำเลยค่ะพี่น้องนะคะรดน้ำเช้าแลงนะคะ เดี๋ยวว่ามื้อใดมันจะงอกออกมานะคะ เดี๋ยวแม่น้องมะนาวจะมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อผักข้างบ้านข้างสวนเฮานะคะปลูกไว้ก็พอได้กินนะคะ จากนั้นนี่นะคะ พี่น้องเห็นรูปบ่ที่โชว์ขึ้นมาวังหันนะคะแม่น้องมะนาวก็จะมาปลูกบักบวบเด้อค่ะพี่น้องนี่นะคะ อันข้างบักบวบเฮ็ดไว้แล้วนะคะเฮ็ดตอนแรกปลูกบักถั่วพูนะคะ มันบ่งอกนะคะ มันงอกอยู่อันต้นเดียวมันก็เป็นบ่งามนะคะ นี่แม่น้องมะนาวก็จะเอาบักบวบเหลี่ยมนะคะ พี่น้องมาปลูกมาปลูกใส่ถุงปุ๋ยนะคะ มันก็จะได้จักเม็ดนี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ก็จะประมาณสิบกว่าเม็ดนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ใส่เครื่องต่อเครื่องเลยนะคะพี่น้องนะคะถุงปุ๋ยนี่แม่น้องมะนาวก็จะใส่จักห้าหกเม็ดนะคะ ปลูกไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันจะงอกให้บ่นะคะรดน้ำเช้าแลงทุกมื้อปลูกไว้ก็พอได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะ พี่น้องเนาะนะคะ ผักสวนครัวของเฮานะพี่น้องมะนาวลองปลูกผักสวนครัวต่างๆนะคะ พี่น้องมันมันต้องใส่อันโตไล่แมลงนะคะ ซึ่งการการไล่แมลงแบบวิธีอินทรีย์บางอย่างแมลงมันก็บ่ย้านนะคะ พี่น้องนะคะเฮาก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ฉีดยาฆ่าแมลงแบบเคมีนะคะ คิดพี่น้องคิดเบิ่งว่าพืชผักของเฮาที่มันปลูกแล้วนะคะส่ำสิได้กินมันเฮ็ดยากแรงนะคะ พี่น้องเกษตรอินทรีย์ แต่ว่าให้คิดว่าเวลาเราไปซื้อผักในตลาดเป็นหยังคืองามนะคะ แมงเจาะจักโตก็บ่มีนะคะ ให้คิดส่ำนี้ว่าเพิ่นใส่สารเคมีใส่สารไล่แมลงหลายส่ำใด เพราะว่าเราต้องรับถ้าแม่นว่าเรากินแล้วเราต้องรับสารเหล่านั้นมาเข้าร่างกายเราหลายปานใดนะคะ ให้คิดแบบนี้คันแม่นว่าผู้ที่ขี้คร้านปลูกผักกินนะคะ รักตัวเองรักครอบครัวก็ปลูกผักกินดีกว่าเนาะค่ะเนาะเว้าเรื่องผักแล้วก็พักกินข้าวเที่ยงก่อนจักคราวหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะมื้อนี้ยายมาจากตลาดนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะพี่น้องได้ซดก๋วยจั๊บฮ้อนๆฮ้อนๆแซ่บๆเป็นก๋วยจั๊บเครื่องในหมูนะคะ พี่น้องนะคะแซ่บๆนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ก็ซื้อมาฝากลูกนะคะ พี่น้องนะคะแซ่บนะคะ พี่น้องอ่ะกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานที่จะต้องปลูกผักต่อก็คือเฮาจะมาหว่านในผักชีหอมเด้อค่ะเด้อนะคะ พี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ทำการทุบเม็ดแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ นี่เฮาก็ปลูกไว้หน้าบ้านหน้าเฮือนแบบนี้เลยนะคะนะคะแม่น้องมะนาวทุบเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ดินแม่น้องมะนาวก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ดินก็จะเป็นดินข้างล่างก็จะมีอันใส่กาบบักพร้าวนะคะ พี่น้องไว้หม่องกลางๆนะคะ สลับกับฝุ่นของเฮาหรือว่าปุ๋ยคอก แล้วก็สลับกับฟางข้าวนะคะ พี่น้องนะคะ ก็ใส่ถมเทกันไปนะคะ เวลาหดน้ำนะคะ เวลาฟางมันเปื่อยมันหยังไป มันก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ พอเฮาหว่านแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ต้องเอาฟางมาคลุมแน่นะคะ พี่น้องนะคะ คลุมบ่ให้มันเวลาอันหดน้ำแล้วมันบ่ให้มันกระจายออกนะคะพี่น้อง แล้วก็รักษาความชุ่มชื้นให้กับผักของเฮานำนะคะ พี่น้องนะคะ คลุมไว้นะคะ คลุมบางๆก็พอนะคะพี่น้อง แต่แม่น้องมะนาวคิดว่าเจ้าของนี่คลุมหนาไปแล้วนะคะ นี่คลุมอย่างหนาเดี๋ยวจักหน่อยก็จะเอาออกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ คลุมหนาๆไปก่อนนะคะพอมันงอกแม่น้องมะนาวก็จะเอาออกเอาออกให้มันบางกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันหนาไปนะคะ เดี๋ยวต้นมันจะงอกบ่ขึ้นนะคะ นี่นะคะ ก็รดน้ำไปก่อนนะคะ คลุมให้มันมีแบบว่าความชุ่มชื้นเนาะนะคะ เพราะว่าแดดมันส่องถึงนะคะ พอยามกลางเว็นนะคะ มันก็จะแห้งคักนะคะ เดี๋ยวมันงอกก่อนจักสองมื้อสามมื้อแม่น้องมะนาวก็เอาออกแน่นะคะบ่บ่ไหวหลายนะคะบ่ไหวหลายปานนี้นะคะ จากนั้นเห็นบ่พี่น้องเฮาก็รดน้ำให้มันฉ่ำๆเลยนะคะพี่น้อง รดน้ำเช้าแลงเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันจะงอกให้บ่นะคะแม่น้องมะนาวซื้อในถุงเนี่ยสิบบาทเด้อค่ะเด้อนะคะซื้อในตลาดนัดนะคะซื้อจากแม่ค้าที่เพิ่นอันปลูกผักคือกันนะคะ พี่น้องนะคะเพิ่นแบ่งขายนะคะ มาโดนแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ